จะหาความสุขที่มั่นคงในโลกนี้ไม่มีเลย จะมายินดีหลงไหลในกามคุณนี้ทำไมเล่า ต้องฝึกใจให้เหมือนกับนักโทษที่ออกจากคุกได้แล้ว ไม่ยินดีที่จะกลับเข้าไปในคุกอีก สติปัญญาในสัมมาทิฏฐินี้เองจะเป็นกุญแจเปิดประตูเข้าสู่กระแสแห่งมรรคผลนิพพาน ถ้าขาดความเห็นชอบตามหลักความเป็นจริง ด้วยสติปัญญาเพียงเท่านี้ ชีวิตทั้งชีวิตจะปิดฉากแห่งมรรคผลลงทันที การไปไม่มีจุดย่อมทำให้หลงเส้นทาง การไปไม่สังเกตย่อมหมุนเวียนศรัทธาพันธติ ปาเถยยัง ความเชื่อถือคือสภาพหุ้มห่อความดีไว้ไม่ให้เสื่อม ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาแน่นหนามั่นคงแล้ว ย่อมเลือกทำแต่กรรมดี กุสโลสุจินโน สุขมาวหาติ ความฉลาดมีในใจแล้ว ย่อมทำความดีได้ทุกอย่าง ทะทะมาโน ปิโยโหติ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย ตลอดทั้งสัตว์ด้วย มีเงินทองข้าวของกองเต็มบ้าน เป็นของใช้ในชีวิตได้ชั่วกาล อีกไม่นานก็สูญสิ้นเป็นดินไป ไม่มีใครได้สมบัติเป็นของตัว ทรัพย์ภายนอกแม้แต่นิดเดียว จะติดตามผู้ที่ตายไปแล้วไม่ได้เลย เพราะนั้นเป็นของประจำโลก แม้ชีวิตจะแตกสลายไปในขณะใด จะไม่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอะไร ข้อสำคัญคือจะตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ จะไม่ปล่อยชีวิตทิ้งไปให้เปล่าประโยชน์ดังที่เคยเป็นมา จะภาวนาปฏิบัติแข่งกับชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ ผู้มีความเพียรไม่พึงหลับมาก พึงเสพธรรมเป็นเครื่องตื่นอยู่เสมอ ผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม พระธรรมย่อมตามรักษา ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว จะเป็นผู้เจริญในธรรมตลอดไป ปัญญาเจริญขึ้นด้วยอุบายอย่างไร ควรประกอบอุบายนั้นด้วยปัญญาบ่อยๆ เมื่อทำลายเครือตูดหมาให้สิ้นเชื้อ หมดสิทธิ์เกิดขึ้นอีก ฉันใด ใจที่ทำลายกิเลสตัณหาให้สิ้นเชื้อแล้ว ภพชาติต่างๆก็หมดสิทธิ์เกิดอีก ฉันนั้น ยามาจากสมุนไพรที่มีอยู่ทั่วไป การกินยาไม่ถูกกับโรคไม่ได้ผล ผ่องใส ร่าเริง ผ่องแผ้ว ต้องเอาตอนที่เราอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทำอย่างไรถึงจะอยู่ด้วยกันให้มีความสุข มันต้องสุขจากนี้ก่อน อย่าหวังความสุขจากจิตสงบในสมาธิอย่างเดียว มันไม่พอ ให้อะไรไม่เท่าให้น้ำใจที่เป็นธรรม สิ่งที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ ถึงจะยากลำบากสักเท่าไร ถ้ามีความพอใจแล้วย่อมถือว่าเป็นของง่าย สิ่งที่ดีมีประโยชน์และทำได้ง่าย ถ้าขาดความพอใจแล้วถือว่าเป็นของทำได้ยาก มีความมั่นใจในตน จะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นวิถีตั้งอยู่ได้ไม่นานนัก จะรู้เห็นได้ด้วยปัญญาที่ประจักษ์ นี้เป็นหลักที่ตั้งอยู่ในอนิจจัง เกิดตายเพราะความอยาก เกิดแล้วดับ เกิดตายในโลกเก่า เราจะเอาอะไรไป